เรียกว่ามาตามนัดจริงๆพายุฤดูร้อน
อืม ใช่คุณปิ๊ก
อืม
นะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอลนิโญด้วยหรือเปล่าทิ้งทวนในช่วงก่อนเดือนเมษายน
คือก่อนหน้านี้กรมอุตุออกมาเตือนครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับหลายพื้นที่อ่วมแน่นอน
อืม ค่ะ
แล้วอ่วมจริงๆคุณผู้ชมครับอย่างที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเมื่อวานนี้พายุเล่นงานหนักน้ำท่วมสูงเลยทีเดียวครับคือคุณผู้ชมครับถนนหนทางเนี่ยเรียกว่าจมบาดาลเลยก็ว่าได้ไปดูภาพกันนิดนึงครับนี่
ไม่น่าเชื่อเนาะ ช่วงเข้าสู่หน้าแล้ง
โอ้
จะมีน้ำท่วมได้
เป็นผลจากพายุฤดูร้อนคุณผู้ชมครับนี่ครับ คนใช้ Facebook คนหนึ่งเอามาโพสต์คลิปนะครับ เป็นคลิปที่อยู่ในรถคุณผู้ชมครับแล้วน้ำท่วมรอบๆไปหมดเลยเขาบอกว่าเขาเห็นแต่ในข่าวน้ำมาเร็วมากๆครับคือแม่ที่นั่งมาด้วยสติแตกเหมือนกันแล้วก็บอกพิกัดบอกว่าแถวแถวมอเตอร์เวย์ปิ่นทองหนึ่งเส้นมาบเอียงครับ จนกระทั่งนะครับเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มเศษๆคุณผู้ชมครับนี่ คือต้องบอกว่า กระแสน้ำมันพัดนะครับ จนขวางเส้นทางขยับต่อไม่ได้เลยเพราะว่าล้อมันล็อกไปเลยครับ
โอ้โห
ต้องรอรถสไลด์แบบเดียวเท่านั้น
ท่วมมิดล้อนะ
โอ้ดูสิฮะคือถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราคงตกใจเป็นการใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะแป๊บเดียวแล้วท่วมขนาดนี้
แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้
ค่ะ
โอ้โหพื้นที่อำเภอศรีราชานะครับน้ำท่วมขังหลายจุดด้วยกันนี่รถเล็กนะครับคือถ้าฝืนขับไปเนี่ยรถพังแน่นอน เขาบอกว่าแถวๆนี้คงอุตสาหกรรมปิ่นทองหนึ่งนะครับรถเล็กสัญจรไม่ได้มีแค่รถใหญ่รถบรรทุกเท่านั้นนะครับที่พอจะเคลื่อนไปบ้างได้
อืม
การจราจรติดขัดไปประมาณสิบกว่ากิโลได้ครับนอกจากนี้ยังมีสี่แยกใต้สะพานหนองยายบู่นะครับอยู่ที่อำเภอหนองขาม น้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรคาดว่าเช้าวันนี้ฝนถ้าไม่ตกลงมาเมื่อคืนมากมายเท่าไหร่นักคิดว่าเช้าวันนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับ ถัดไปดูที่มหาสารคามกันบ้างคุณผู้ชม มหาสารคามโอ้โห โดนพายุเล่นงานหนักครับ
อืม
อำเภอโกสุมพิสัยชาวบ้านกำลังตั้งวงกินข้าวอยู่โอ
ดูล้มสิ
ย ดูพายุพัด
ว้า
โอ้โห
แรงมากรถล้มอ่ะ
หอบมาทั้งฝนทั้งลมครับ นี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะที่จอดไว้ล้มเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ว้า
วิ่งหนีกันเข้าบ้านเลยครับ เขาบอกว่าที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับความเสียหายนะครับมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปทั้งหมดห้าสิบห้าหลังคาเรือนครับแต่ยังโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับล่าสุดทางอำเภอได้ลงสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วปิดท้ายที่อุดรนิดนึงครับ
อืม
พายุถล่มในอำเภอเพนดูสิครับบ้านเรือนนะครับที่บ้านเป็นหลังคาสังกะสี
ใช่หลังคาเปิดเลย
พายุพัดนะฮะ
ปลิว
ปลิวว่อนเลยทีเดียวครับ แล้วตรงนี้นะครับมีร้านค้าที่ชาวบ้านเนี่ยขายของกันอยู่ โอ้โหพายุถล่มนะครับหลังคาเนี่ยนะครับ หายไปเป็นแถบเลยทีเดียว
อืม
คือตอนแรกชาวบ้านนึกว่าพายุจะมาวันนี้ เพราะว่ากรมอุตุเตือนใช่ไหมครับว่าวันนี้และก็เมื่อวานนี้แต่ชาวบ้านก็แบบก็คิดว่าเออยังไม่มาหรอกยังไม่มาหรอกช่วงเช้ายังไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
พอตกช่วงเย็นปุ๊บเท่านั้นเลยครับพายุมาตามนัดเลยทีเดียวแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างครับบอกว่าตอนแรกเปิดร้านส้มตำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ฝึงครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ ตอนหลังนะฮะลมมันมาเร็วเลยทีเดียวแล้วก็หอบเอาร้านค้าที่ตั้งเรียงรายประมาณห้าสิบร้านค้าไปกับพายุเลยอ่ะ
เต็นท์ปลิวเลยค่ะ
อุ้ยเศร้าเลยเนาะ
เออ
โอ้
ว้าร้านพังเลยอ่ะ
อืม เนี่ยฮะวันนี้อีกวันหนึ่งนะคุณผู้ชมครับหลายพื้นที่นะครับต้องเตือนไว้
ค่ะ
แทบจะทุกภาคเลยก็ว่าได้ครับคืออย่างกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
อืม
น่าจะน้อยลงมานิดนึง
ค่ะ มีฝนบางๆ
เออบางๆเนาะ
ค่ะ
จริงๆแถวบ้านผมไม่มีเลยนะ
อา
เราก็แบบยังไม่รีบล้างรถตอนแรกนึกว่าเออเดี๋ยวล้างรถเดี๋ยวฝนมันก็ตกลงมาอีก
ค่ะ
ยังไม่เกิดเดี๋ยววันนี้ต้องรอลุ้นอีกวันหนึ่ง
อา ล้างรถหรืออะไรคะ <laughs> คุณลองล้างรถสิตกแน่ๆเลย
<laughs> เออล้างรถ ตกแน่ๆนะ
เออ ประกาศจากอุตุนะ ฉบับที่ หก เขาก็ประกาศเตือนไว้หลายจังหวัดละนะคะยังไงลองฟังดูอีกทีนึงละกัน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวนี้มีแอปพยากรณ์ในมือถืออยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ก็ลองตรวจสอบดูในพื้นที่ของคุณว่าเป็นยังไงบ้าง แต่นักวิเคราะห์ทางอากาศหลายคนท่านออกมาเตือนแล้วเหมือนกัน
ครับ
คือหลายท่านอาจจะพอทราบเรื่องเอลนิโยอยู่แล้ว เป็นมาประมาณเกือบสองปีละ
อืม
นะคะ แต่เอลนิโยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแล้งน้ำน้อยใช่ไหมคะ แต่นี้จะเป็นพายุฤดูร้อนที่ทิ้งทวน
ใช่
แล้วเดี๋ยวลานินญาจะเข้ามาเร็วกว่าปกติ
อ่า
จะเข้าตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเลยนะคะ ไปปลายเมษา ซึ่งคำว่าลานินญานี่เอาตีความง่ายๆก็คือแล้งนาน
โอ้โห
แล้วก็จะมีฝนตกทำให้น้ำท่วมเกิดขึ้น
อือ
เออ
เป็นสภาวะที่แบบไม่น่าไว้วางใจเลยทีเดียวนะ
ใช่ ต้องรับมือกับภาวะน้ำท่วมในช่วงกลางถึงปลายปีด้วยนะคะ